เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนนะครับที่เข้าเงื่อนไขที่จะรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็เตรียมตัวลงทะเบียนกันมาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนกลุ่มแรกที่จะลงทะเบียนก็คือกลุ่มคนที่มีสมาร์ทโฟนก่อนนะครับใครที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวรอก่อนไม่ต้องรีบนะครับกลุ่มแรกกลุ่มนี้นะฮะเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับเรื่องแรกที่ท่านจะต้องเตรียมตัวก็คือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้าน ท่านคิดให้ดีก่อนว่าเอ๊ะท่านจะย้ายทะเบียนบ้านหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะมาใช้สิทธิ์บางคนเนี่ยบ้านอยู่ต่างจังหวัดแต่สามารถที่จะย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่ในกรุงเทพได้ถ้าเจ้าบ้านที่นี่อนุมัตินะครับย้ายทะเบียนบ้านให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่อยลงทะเบียนเพราะว่าถ้าท่านยังไม่ย้ายทะเบียนบ้านแล้วท่านลงทะเบียนเนี่ยมันจะไปยึดตามที่อยู่เก่าท่านต้องกลับไปใช้ตามที่อยู่เดิมนะครับฉะนั้นย้ายทะเบียนบ้านให้เสร็จเรียบร้อยก่อนหนึ่งวันแล้วค่อยลงทะเบียนนะครับเมื่อย้ายทะเบียนบ้านเรียบร้อยแล้วจะต้องมีการเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชนใหม่ด้วยให้มันตรงกันกับสำเนาทะเบียนราษฎร์ไม่งั้นเวลาเราไปใช้งานหรือเวลาไปสแกนบางคนนะครับบางคนทำไม่ผ่านเพราะว่ามันไม่ตรงกันแต่บางคนก็ทำผ่านถ้าใครทำผ่านแล้วก็ทำได้เลยนะฮะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทะเบียนบ้านกลางนะครับหลายคนเนี่ยอยู่ทะเบียนบ้านกลางที่ไม่ได้อยู่ในสมุดเล่มสีน้ำเงิน ตัวเองจะรู้ครับว่าตัวเองอยู่ในทะเบียนบ้านกลางนะฮะอย่างเช่นพระ นะฮะบางที่นะบางคนบางรูปบางองค์นะครับแล้วก็ทหารเกณฑ์ต้องย้ายเข้าไปอยู่ในค่ายทหารซึ่งเป็นทะเบียนบ้านกลางแต่ทหารเกณฑ์คนไหนที่อยู่ในทะเบียนบ้านเดิมอยู่นะครับก็ใช้ได้ตามปกติลงทะเบียนได้ฉะนั้นใครที่ไม่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านเล่มสีน้ำเงินยังอยู่ในทะเบียนบ้านกลางท่านไปหาที่อยู่ในการอยู่ซะ ไม่งั้นเนี่ยจะลงทะเบียนไม่ได้นะครับแต่ไม่แน่นะครับรัฐบาลก็อาจจะหาทางช่วยเหลือก็ได้แต่ตอนนี้มันลงไม่ได้ไงผมโทรไปสอบถามมาให้นะครับเงินที่เราจะได้ใช้ก็คือในช่วงเดือนธันวาคม ท่านจะลงก่อนลงหลังได้ธันวาคมพร้อมกัน นะครับสี่สถานที่สำหรับใครที่ลงทะเบียนด้วยตัวเองไม่ได้นะครับในแอปพลิเคชันทางรัฐเขาก็จะมีจุดบริการอยู่สี่สถานที่หนึ่งก็คือไปที่ธนาคารออมสินสองไปที่ธกส นะครับสามไปที่ไปรษณีย์ไทยนะครับและก็สี่ครับศูนย์ดิจิทัลชุมชนไอ้ศูนย์ดิจิทัลชุมชนเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะฮะมันอยู่ที่ไหนบ้างในแต่ละหมู่บ้านนะครับหลายคนน่าจะรู้นะเขาจะเตรียมเจ้าหน้าที่เอาไว้ให้นะครับไปถึงเนี่ยท่านเตรียมโทรศัพท์มือถือบัตรประจำตัวประชาชน นะไปหาเจ้าหน้าที่ใครทำเองได้ไม่ต้องไปนะอยู่ที่บ้านทำเองได้ลงทะเบียนเองได้ไม่ต้องไปแต่ถ้าใครทำไม่เป็นเลยเนี่ยจิ้มจิ้มผิดผิดถูกถูกทำไม่เป็นผู้สูงอายุนะครับมีสมาร์ทโฟนเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ช่วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็เตรียมตัวให้ดีนะฮะเรื่องจิตวิทยาด้วยท่านจึงมันอาจจะมีแบบคนเยอะและอาจจะหงุดหงิดได้นะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าหลายคนทำไม่เป็นจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ทางนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลและเศรษฐกิจเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือกระทรวงดีอีเนี่ยนะฮะเขาก็ร่วมมือกับหลายหน่วยงานเพื่อที่จะ support ให้กับพี่น้องประชาชนได้ง่ายนะครับต่อการใช้งานนะครับก็อยากให้ทุกคนนั้น ได้ใช้งานแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคนที่ได้รับสิทธิ์อายุ สิบหก ปีขึ้นไปต้องอายุ สิบหก ปีเต็มให้ทันภายในวันที่ สิบห้า กันยา ถ้าใครอายุ สิบหก ปีเต็มหลังจาก สิบห้า กันยายนไปแล้วจะไม่ได้ คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ท่านก็ต้องลงทะเบียนเหมือนกัน แบ่งแค่ว่ามีสมาร์ทโฟนหรือไม่มีสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งคน หนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งคนดีที่สุด แล้วเวลาใช้จ่ายเขาจะให้ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารที่ท่านมีอยู่ นะฮะเขาอาจจะไม่ได้ให้ใช้จ่ายผ่านทางรัฐอาจจะอาจจะมีก็ได้แต่เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า เวลาใช้จ่ายเขาจะให้ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันธนาคารที่เรามีอยู่ นะครับอย่างเช่นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธกสนะหรือธอสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธนาคารของรัฐอันนี้เข้าร่วมอยู่แล้วส่วนธนาคารอื่นๆเนี่ย ต้องรอดูว่าจะเข้าร่วมหรือเปล่าแล้วส่วนคนไม่มีบัญชีทีนี้ก็กังวลอีกแล้วอ้าวถ้าให้ใช้จ่ายผ่านธนาคารต้องไปเปิดบัญชีละสิ ไม่ต้องเปิดก็ได้เดี๋ยวเขาต้องมีแอปพลิเคชันสำรองขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชันตัวเลือกเพื่อให้คนที่ไม่มีบัญชีสามารถที่จะใช้จ่ายได้แต่ก็ต้องรอครับรออีกนิดนึงเพื่อให้ทางรัฐบาลนั้นเขาจัดเตรียมแล้วก็มีการแถลงข่าว ส่วนเรื่องของร้านค้าพ่อค้าแม่ค้า นะจะซื้ออะไรได้บ้างซื้ออะไรไม่ได้บ้างร้านค้าลงยังไงซื้อที่ไหนได้บ้างเซเว่นได้แน่นอนอยู่แล้ว ซี เจ ได้ไหมมินิบิ๊กซีได้หรือเปล่าโลตัสเล็กได้หรือเปล่านะฮะแล้วก็มีอีกหลายร้านเลยเนี่ยจะเข้าร่วมหรือเปล่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอกระทรวงพาณิชย์คาดว่าน่าจะแถลงในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมหรือไปปลายสิงหาคมเนี่ยตอนนี้ทางกระทรวงพาณิชย์กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ฉะนั้นเรื่องซื้ออะไรได้อะไรไม่ได้เดี๋ยวรอกระทรวงพาณิชย์ทีเดียวเลยนะครับแต่ตอนนี้เราก็รู้บ้างไปแล้วนะครับว่าอะไรที่ไม่ได้ก็คือพวกโทรศัพท์มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ร้านเสริมสวยร้านนวดอะไรที่เป็นบริการเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับส่วนเรื่องอุปกรณ์ก่อสร้าง ได้ไหมตัดแว่นได้ไหมหลายคนถามเรื่องนี้เข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวรอกระทรวงพาณิชย์ทีเดียวนะฮะ ทีนี้ตอนนี้ถ้าท่านอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ ดิจิทัลวอลเล็ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือ ท่าน search ไปว่ากระเป๋าตังขออภัย ดับเบิลยู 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 ดอท กระเป๋าเงินดิจิทัล ดอท รัฐบาล ดอท ไทย นะท่านเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลให้นะครับท่านก็ไปนั่งอ่านข้อมูลเขาไม่ได้ให้ลงทะเบียนผ่านเว็บ แต่เขามีข้อมูลให้เราอ่านผ่านเว็บได้ แต่การลงทะเบียนจะลงทะเบียนผ่านทางทางรัฐเท่านั้น ฉะนั้นยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับยืนยันตัวตนผ่านช่องทางไหนก็ได้เขามีให้หลายช่องทางนะครับแต่เวลาลงทะเบียนต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นนะครับ อ่ะก็ใจเย็นๆไม่ต้องรีบลงนะครับสองวันแรกก็ปล่อยมันไปก่อนถ้าเราไม่รีบนะฮะเพราะว่าสองวันแรกสอง สามวันแรกเนี่ยคนน่าจะเยอะแอปก็อาจจะล่มได้นะครับอาจจะทำให้เราหงุดหงิดได้ฉะนั้นเพื่อความสบายใจนะค่อยๆไปค่อยๆลงทะเบียนนะครับ ทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ